ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเห็นการเปลี่ยนแปลงของครูไหมคะ
เห็นค่ะ
มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
มงกุฎ
มีมงกุฎถูกไหมคะ วันนี้เราจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจด้วยไอเดียคิดนะคะ เพื่อฝึกทักษะกระบวนการคิด ในแต่ละวันนะคะ นักเรียนได้ใช้ความคิดหรือไม่ และใช้ความคิดในด้านใดบ้าง ใครตอบได้บ้างคะ ยืนขึ้นตอบเลยค่ะน้องน้ำผึ้ง
คิดว่าจะอาบน้ำก่อนมาโรงเรียนดีไหม แล้วก็มาโรงเรียนกับใคร ใครมาส่ง
โอเคตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ น้ำผึ้งคิดอยู่2อย่างค่ะ เรื่องที่1ก็คือคิดว่าจะอาบน้ำก่อนมาโรงเรียนดีไหมนะคะเรื่องที่2ก็คือ คิดว่าจะมีใครมาส่ง ขอตัวแทนกลุ่มอื่นด้วยค่ะ กลุ่มน้องน้อยค่ะ
คิดว่าวันนี้จะกิน
ยืนขึ้นค่ะลูก
คิดว่าวันนี้จะกินข้าวกับอะไร
ตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ น้องน้อยบอกว่าคิดว่าวันนี้จะกินข้าวกับอะไร เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีกิจกรรมให้ฝึกทักษะกระบวนการคิดกันนะคะ ก่อนอื่นจะขอแนะนำก่อน เดี๋ยวจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มละ 3-4 คนตามความสมัครใจนะลูกนะ จากนั้นครูก็จะแนะนำอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ มีดังนี้ค่ะ ค่ะทีนี้นะคะจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยมารับอุปกรณ์จากครูตัวแทนกลุ่มละ1คนค่ะ จากนั้นลูกเปิดกล่องออกค่ะ เปิดกล่องเลย ทีนี้นะคะอุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ ให้ทุกคนอันนี้ขึ้นมาลูกโครงสร้างพลาสติกแบบยาว ถูกไหมคะ จากนั้น โครงสร้างพลาสติกแบบสั้น นะคะสองชิ้นนี้เนี่ย จะมีความ ยืดหยุ่นได้เก่งมากค่ะยืดหยุ่นได้นะคะจากนั้นมา โครงสร้างพลาสติกยาวอีกแบบหนึ่งค่ะ แล้วก็โครงสร้างพลาสติกสั้น จากนั้นค่ะ น็อตจะมีทั้งหมดกี่แบบลูกนับดูนะคะมีทั้งหมด3แบบ ถูกไหมคะมีแบบไหนบ้าง น็อตเกลียวแบบสั้น เห็นไหมคะ น็อตเกลียวแบบยาว นะคะแล้วก็น็อตแบบหัวมน ลูกดูที่หัวนะคะหัวมน เห็นไหมคะทีนี้การใช้งานของมัน น็อตหัวมน จะใช้กับ แหวนที่เป็นสีเท่านั้นค่ะ นะคะน็อตหัวมนจะใช้กับแหวนที่เป็นสี นะลูกนะ ต่อมาน็อตเกลียวสั้นกับเกลียวยาวจะใช้กับวงแหวน ที่เป็นเกลียว โอเคไหมคะ แต่ละกลุ่มแยกเลยค่ะแยกประเภทของมันไว้ ทำการแยกประเภทเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะให้ตัวแทนกลุ่มนี้มาสุ่มหยิบใบกิจกรรมนะคะโดยให้ออกมาหยิบทีละ1กลุ่มกลุ่มที่1เชิญค่ะ ได้แล้วลูกอย่าเปิดกันนะคะคว่ำไว้ก่อนกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่3เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดพร้อมๆกันนะคะตอนนี้คว่ำไว้บนโต๊ะก่อนค่ะวางไว้บนโต๊ะ3 4เปิดเลยค่ะจากนั้นนะคะให้แต่ละกลุ่มช่วยกัน สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ไว้เวลา10 นาทีนะคะ ภารกิจแรกนะคะนักเรียนก็ได้พิชิตสำเร็จแล้วนะคะภารกิจที่2ก็คือ ครูจะให้สถานการณ์นักเรียนนะคะโดยที่ในปัจจุบันเนี่ยค่ะร้านสะดวกซื้อหลายๆแห่งเนี่ยเขาจะงดให้บริการถุงพลาสติกแล้วถูกไหมคะเนื่องจากว่าถุงพลาสติกเนี่ยเป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม นะคะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าถุงพลาสติก1ถุงเนี่ยใช้เวลาในการย่อยสลายถึง450 ปี เคยทราบมาก่อนไหมคะ นะคะทีนี้มันเป็นอันตรายมากในฐานะที่นักเรียนเป็นเยาวชนคนหนึ่งค่ะ นักเรียนเนี่ยเมื่อเข้าร้านสะดวกซื้อนักเรียนควรจะนำอะไรติดตัวไปด้วย นะคะทีนี้ให้นักเรียนเอากระดาษที่ครูแจกให้ค่ะขึ้นมา แล้วก็ให้นักเรียนวางแผนการที่จะ สร้างสรรค์ถุงผ้าขึ้นมานะคะโดยใช้อุปกรณ์ชุดไอเดียคิดเนี่ยค่ะลงมือเลยค่ะ จากกิจกรรมวันนี้นะคะลูกได้ความรู้อะไรบ้าง ได้ฝึกการคิดถูกไหมคะในการทำงานทุกครั้ง เราจะต้องมีการวางแผนก่อนใช่ไหมคะลูกต้องคิดว่าจะใช้โครงสร้างพลาสติกจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหมคะใช้น็อตหัวมนเท่าไหร่ใช้น็อตเกลียวเท่าไหร่ใช่ไหมคะซึ่งการคิดเหล่านี้ค่ะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้โดยการไม่ว่าลูกจะทำอะไรทุกอย่าง ลูกจะต้องมีการคิดก่อน ถูกไหมคะการคิดเนี่ยทำให้งานออกมาสำเร็จค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณ
พี่กังหันที่เราทำหมุนได้หรือเปล่า
หมุนได้สิ
โอเค